สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SpongeBob The Cosmic Shake นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน PC เมื่อต้นปีมาก่อน แล้วก็ณตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือสำหรับ SpongeBob ภาคใหม่นั่นเองผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมว่าในภาคนี้จะมีกราฟิกแล้วบรรยากาศในเกมเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวลองไปรับชมกันเลย โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่มาช่วงแรกก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับ น่าจะต้องเก็บไอ้ตัวนี้ก่อน นี่ครับ ฟึบ แล้วก็เพรทิกนะ เดี๋ยว คุยตรงนี้นะครับ โอ้มีอะไรเกิดขึ้นวะเนี่ยโอ้โห my god โอ้โหแบบให้เป็นบันไดขึ้นแบบนี้เลยล่ะ <laughs> เป็นการสอนกระโดดนั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวลองลงในน้ำดิมันลงได้ไหม มันน่าจะลอยอยู่แล้วนะ
Blech! So slimy!
เอา ตั้งงั้นท่านผู้ชม <laughs> เขาไม่ให้เราลงในสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ทำการจับอ๋อเป็นการโจมตีนั่นเองน่าจะมีท่ามาละ
Get smaller or did these tikis get bigger?
เดี๋ยว เฮ้ย อยู่ โดดไม่โดนเหรอ ไม่เกี่ยวหรอมั้ง ตีไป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  นี่ เรียบร้อยครับ น่าจะหมดแล้วนะทีนี้เรามาตรงนี้กันครับ ฟึบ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  ตัวนี้เป็นเกมมือถือนะครับเปิดให้บริการทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS แล้วนั่นเองก่อนหน้านี้เปิดให้บริการใน iOS มาก่อนส่วน PC เปิดตั้งแต่ต้นปีนะ ทำการกดปุ่มนะครับ Spin Attack นะครับ How to Spin Attack เข้าไปใกล้ๆดินี่ครับนี่ครับ เด้งดึง
My beloved Bikini Bottom, the most perfectly perfect place in the entire universe.
กลับมาได้แล้วนะครับ ไปปลุกแพทริกเหรอ
Home to my friend.
โอเค
Good morning, best friend.
An eternity later.
จะมาหรือเปล่าแพทริก ครับมาแล้วเป็นแพทริกแบบ มินิแพทริกนะครับหรือว่า baby แพทริก เดี๋ยวลองมาครับ เก็บของครับ นี่ครับผจญภัยไปจึ๊บ
Good thing Squidward is such an even-tempered fella, or he might get upset about this.
โอเค พยายามเก็บ item ตัวนี้ให้ได้ครบๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะสปอนบ๊อบมันตกน้ำไม่ได้นะ มันตกน้ำไม่ได้ เรียบร้อยครับ ทีนี้ โอเคมีท่าใหม่มาใช่ไหม นี่ครับ ตึ้ง เรียบร้อยปึ๊บ ชึบนิดนึงครับเรียบร้อยครับแล้วกลับมาโผล่ที่เมืองเดิม <laughs> โอเค เก็บต่อจ้า นี่ เด้งดึงครับดึง อ่ะมีอะไรใหม่อีกหรือเปล่าเนี่ย มีการล่อนนะครับใช้ถาดพิซซ่าในการล่อน <laughs> โคตร ค่อนข้างเข้าท่าดิ นี่ไง โอ้โห ไอเดียดีนะเนี่ย นี่ครับล่อนเก็บหมดไหม นี่เกือบไม่หมด เอาเฮ้ยตก เดี๋ยว ทำไมไปไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ท่านผู้ชมน่าจะต้องเด้งดึงแล้วไปด้านหน้ามั้ง เดี๋ยวเราเด้งแล้วแบบไอ้นี่ไปก่อน นี่แบบนี้นี่ต้องเด้งดึงแล้วไปข้างหน้านะ มันถึงจะ perfect แบบนี้ ไปต่อครับชุบ เป็นการกิ้งแน่เลยนี่ไง ทักษะ <laughs> เยอะไปไหน นี่ครับ นี่ครับ นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นี่นี่ กิ้งใส่เลย กิ้งใส่เลย นี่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  เรียบร้อยครับ skip ไปเลย skip ไปเลย ปึ๊บไปคุยครับ ไปคุยกับนางเงือกหน่อย นางเงือกน้อยนะครับ นี่ได้หมวกคาวบอย ทีนี้นะเหมือนร้านค้าหรือมันปลดล็อกอะไรมันปลดล็อก shop ใช่ไหม เอาลูกศรไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวตีกัน
Ooh, I look like
นี่ครับได้ item
Cattle Rancher.
แล้วมาคุยตรงนี้ เปิดอะไรไหมไม่เปิด เข้าประตูมิติไปนะครับ เก็บก่อนตึ๊บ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  ไปครับเข้าประตูมิติ โดดเข้าไป ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนเมืองแล้วนะมาอยู่เมืองทะเลทราย
The Wild West.
โอ้ my god โอ้ my god นี่ บังคับได้แค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ชนไปเลย ชนไปเรียบร้อยครับผม
Oh, sorry.
ย้ายเมืองย้ายเมือง เล่นง่ายอยู่นะครับไม่ต้องได้ภาษาอะไรมากมายนะครับ
Ride.
ก็ไปตามจุดที่แบบเขากำหนดนะ นี่ นี่เอาโดน
Patrick,
ลงไปด้านล่างจ้าปึ๊บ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 
her jelly will help get our friends back.
นี่
Then bring her jelly we shall.
ชึบ เอาไปครับ นี่ ดึง ดึง นี่ นี่ มาสู้กัน มาสู้กัน ปึ๊บ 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 นี่ ชืบ เรียบร้อยครับ นี่ ไปต่อเลย ไปต่อเลย ผมสกิปข้ามไปตัวพวกเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ไปนะ จะได้ไม่เสียเวลา แต่เล่นมาเรื่อยๆนะครับ อาการที่เจอนะครับ เหมือนกันทุกเกมนะ โทรศัพท์ผมก็คือ เวลาที่โทรศัพท์ร้อนเนี่ยครับ มันจะลดความเร็วลง แล้วก็มันจะกระตุก ได้ครบไหมเนี่ย โอเค ชึบ นี่ ค่อนข้างท้าทายเล็กน้อย ปึ๊บ มุมกล้องเปลี่ยนเมื่อกี้ตกใจเลยท่านผู้ชม เนี่ย ตอนที่เราโดดลงมา มุมกล้องมันเปลี่ยนนิดนึงนะ ถ้าสังเกตดีๆนะ เราต้องมาเริ่มตรงนี้เลยเหรอ ปึ๊บ มันจะมีช่วงที่มุมกล้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ไอ้ตรงด้านล่างอ่ะ เอา
I could count on you, Patrick.
จบกันประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ